สวัสดีครับนักเรียนม.2 วันนี้ครูจะมาต่อจากของที่ครูต้อยสอนไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรกันดูก่อนของเรื่องของการแยกตัวประกอบด้วยวิธีกำลังสองสมบูรณ์นะครับ มาทวนสูตรก่อนนะครับ a บวก b ก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับท่องเลยนะครับเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ต่อไปหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกลบบวกหลังกำลังสองนะครับเอาใหม่อีกรอบนึงนะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ทีนี้กันบ้านคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันมาบ้างแล้วใครทำนะครับก็ได้ประโยชน์กับตัวเองใครไม่ได้ทำก็อาจจะทำข้อสอบครูไม่ได้ต่อไป เรามาดูแบบรวดเร็วพร้อมกันเลยที่ครูต้อยให้ทำเนาะก็คือจับตัวแรกใส่อะไรลูกใส่รูทตัวที่2ใส่รูทแล้วใส่เข้าไปในวงเล็บได้เลยตัวแรกใส่รูทเหลือ x ตัวที่2ตัวหลังสุดใส่รูทเหลือ6นะลูก เครื่องหมายเอาตัวกลางมาใส่เป็นลบแล้วก็ใส่กำลังสอง ต่อไปข้อที่3เฉลยเลยนะครับตัวแรกใส่รูทเหลือ x ตัวที่2ตัวหลังใส่รูทเหลือ6เครื่องหมายตัวกลางเป็นบวก แล้วก็กำลังสอง ต่อไป อันนี้ตัวแรกคือ x ตัวหลังคือ8กำลังสองตัวกลางใส่ลบ อันนี้กูจะเฉลยด้วยความเร็วนะครับ เพราะนั้นไปด้วยความรวดเร็วพร้อมกันเลยนักเรียนสามารถตรวจในหนังสือได้เลยด้วยปากกาแดงอันไหนผิดนักเรียนก็แก้ด้วยปากกาแดงได้เลย ต่อไปอันนี้ตัวหน้าเป็น x ลูกตัวหลัง324ถอดรูทเหลือ18ต่อไปข้อ6ลูกตัวหน้าเป็น x ตัวหลัง289ถอดรูทเหลือ17ต่อไปข้อที่7ตัวหน้าเป็น x ตัวหลังเป็น26ต่อไปข้อ8ตัวหน้าเป็น x เครื่องหมายใส่ลบ529ถอดรูทเหลือ23ต่อไปข้อ9ตัวหน้าเป็น x ตัวหลังเป็น225ถอดรูทเหลือ15ข้อ10ได้เป็น x ลบ7ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ11ได้เป็น x บวก9ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ12ได้เป็น x ลบ12ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ13ได้เป็น x บวก 8y อันนี้ต้องมี y ด้วยนะครับเพราะเขามี y กำลังสองมา ต่อไปข้อ14เป็น x ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ15เป็น x บวก 30y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ16เป็น x ลบ 13y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 17 เป็น x บวก 2y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 18 เป็น x ลบ 22y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 19 เป็น x บวก 10y ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้นักเรียนรู้เนอะ100ถอดรูทเหลือ 10 ต่อไปข้อ 20 x ลบ256 เหลือ 16y ทั้งหมดกำลังสอง โอเค ต่อไปครับ ทีนี้มาดูที่มัน มีความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวหน้าถอดรูทตัวหน้าเลย 16 ถอดรูทเหลือ 4x เครื่องหมายตัวกลางใส่ลบ 49 ถอดรูทเหลือ 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 4x ลบ 7 ทั้งหมดกำลังสอง มาดูข้อที่ 5 ต่อเลยนะครับ ข้อ 5 ครับ 9x ถอดรูทเหลือ 3x เครื่องหมายตรงกลางเป็นบวก 4 ถอดรูทเหลือ 2 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 6 4x ถอดรูทเหลือ 2 ลบ 81 คือ 9 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 7 นะครับ 9x ถอดรูทเหลือ 3x 25 ถอดรูทเหลือ 5 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 8 25x กำลังสองถอดรูทออกมาเหลือ 5x บวกด้วย 64 ก็คือ 8 ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่ง นักเรียนทำแบบนี้ได้นักเรียนต้องอย่าลืมนะครับ ลองดูก่อนว่ามันอยู่ในสูตรของกำลังสองสมบูรณ์หรือเปล่า ทีนี้เนื่องจากในเรื่องนี้เขาทำรูปกำลังสองสมบูรณ์เพราะฉะนั้นคุณเลยสามารถ ลดรูปลงมาเหลือรูปเป็น 5x บวก8กำลังทั้งหมดกำลังสองอันนี้ผิดนิดนึงลงอันนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายลบ ลองทำแบบเต็มๆมั่งสิสมมติเช็คดูวิธีการเช็คนะครับว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไหมนักเรียนก็ลองแยกออกมาเป็น 3x ก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าคือ 3x ใช่ไหมลูกหลังคือ8ไม่ใช่หลังคือ4แล้วบวกด้วย4กำลังสองนักเรียนเช็คดูนะครับนี่คือวิธีการเช็คว่าโจทย์ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไหม 3x ทั้งหมดกำลังสองได้ 9x กำลังสองอันนี้ถูกต้อง4กำลังสองนะครับ ได้16ก็ถูกต้องทีนี้เอา2เอา3เอา4คูณกัน2 3 6 6 4 24เพราะนั้นคูณก็เท่ากับโจทย์แสดงว่าโจทย์ข้อนี้สามารถทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เพราะนั้นเราก็ลดรูปเลยเหลือ 3x บวก4ทั้งหมดกำลังสอง ลองเช็คข้อ10อีกข้อหนึ่งว่าใช่กำลังสองสมบูรณ์ไหมเพราะนั้นเราเรียนลองเขียนเลยตัวหน้าถอดรูทไปเหลือ 9x กำลังสอง ลบสูตรคือ2หน้าคือ 9x ตัวหลังถอดรูทจาก101เหลือ10ลูก บวกด้วย10กำลังสองเพราะฉะนั้นเช็คเลย หน้ากำลังสอง 9x กำลังสองได้ 81 ถูกต้อง 2 หน้าหลังมา2คูณ9เป็น 18คูณ10 เป็น 180 เพราะฉะนั้นได้ 180x ถูกต้อง 10กำลังสองก็คือ 100 เพราะนั้นถูกต้องเป็น 10กำลังสองเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ลดรูปได้เลยเหลือ 9x ลบ 10 ทั้งหมดกำลังสองโอเคคุณทำให้ดู 2 ข้อนะ ส่วนข้ออื่นครูต่อเลย เพราะฉะนั้นข้อ 11 ตอบเลย ถอดรูทเหลือ 6x บวก 5 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อนี้เป็น 8x ลบ 3 ทั้งหมดกำลังสอง 25x กำลังสองถอดรูทเหลือ 5x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสอง 9x กำลังสองเหลือ 3x ลบ 4 ถอดรูทเหลือ 2 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 15 49x กำลังสองถอดรูทเหลือ 7x เครื่องหมายตรงกลางเป็นบวก 121 เป็น 11 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 16 81x เหลือ 9x ลบ 5 ทั้งหมดกำลังสอง เพราะนั้นก่อนที่นักเรียนจะสามารถลดรูปมาได้ในรูปนี้ นักเรียนจะต้องมีการเช็คดูก่อนว่าโจทย์ที่ให้มาเนี่ยมันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ไหม ก็คือการเอาโจทย์เนี่ยมาแยกออกมาเป็นหน้ากำลังสอง บวก 2 หน้าคือ 7x หลังคือ 11 แล้วบวกด้วย 11 กำลังสอง ถ้าเช็คแล้ว2คูณ7คูณ11 ได้ 154x ตัวหลังก็ได้ 121 ตัวหน้าก็ได้ 49x กำลังสองเพราะนั้นนักเรียนก็สามารถลดรูปออกมาเหลือ 7x บวก 11 ทั้งหมดกำลังสองได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นในข้อสอบ นักเรียนจะต้องมีการเช็คก่อนนะครับ ว่ามันสามารถทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้หรือไม่นะครับ ข้อ 17 ต่อเลย 121 ก็คือ 11x บวก 10 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 18 ลดเหลือ 7x ลบ 5 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 19 225 เหลือ 15x บวก 12 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 20 เป็น 5x ลบ 11 ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 21 เป็น 3x บวก 2y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 22 เป็น 5x ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 24 เป็น 7x ลบ 3y ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ครูได้ดูตัวที่นักเรียนทำข้อสอบครูมาแล้วนะครับ ใครที่ตอบมาเป็นกำลังสองอย่างเงี้ยได้เลยก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ครูเนี่ยทำเฉลยไว้คนละแบบกัน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้คะแนนน้อยไม่ต้องห่วง แต่ถ้าคำตอบนักเรียนถูกต้องครูไปแก้ไขให้เรียบร้อยหมดแล้ว เนาะอย่างตัวอย่างอย่างเช่นข้อนี้ละกันเนาะ เป็น อย่างข้อ 49อย่างเงี้ยหลบ เราจะลดรูปเหลือเท่าไหร่ลูก 7x บวก 2y ทั้งหมดกำลังสองซึ่งครูให้นักเรียนตอบแค่เฉพาะ ตรงกลางถูกไหมลูก แต่ถ้าเกิดว่าใคร ตอบมาเป็น 7x บวก 2y คูณกับ 7x บวก 2y อันนี้เดี๋ยวครูก็แก้คะแนนให้ถูกเหมือนกัน เพราะนั้นไม่ต้องห่วงว่าคะแนนที่นักเรียนทำมาแล้วมันจะ น้อยกว่าความเป็นจริง เดี๋ยวครูดูให้ทุกคนนะครับ โอเค อ่ะข้อ 25 ตรงนี้เป็น 6x บวก 5y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อนี้เป็น 6x บวก y ทั้งหมดกำลังสอง ข้อ 26 เป็น 10x ลบ 361 เนาะได้เป็น 19y ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้เป็น 12x ลบ 11y ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ข้อ 30 เป็น 25x ลบ 12y ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ คิดว่าได้นะครับ อ่ะ ต่อ ทีนี้อันนี้น่าจะยากขึ้นแล้วมีทั้งหมด 20 ข้อ 24 ข้อ ค่อยๆดูครับ ข้อ 2 อันนี้เราค่อยๆทำหน่อยนะลูก ข้อ 2 ได้เป็นอะไรลูก ตัวหน้าถอดรูทเหลือ 2x ลบ 1 เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบ 100 ถอดรูทเหลือ 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบสุดท้ายเป็น 2x ลบ 11 ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ ต่อไปข้อ 4 3x บวก 2 ลบ 169 ถอดรูทเหลือ 13 เพราะฉะนั้นข้อนี้กลายเป็น 3x ลบเท่าไหร่ลูก 11 ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะต่อ ข้อ 5ข้อ 5 ดูพร้อมกัน ข้อ 5 ถอดรูทตัวนี้ มันจะเหลืออะไรลูก 6 วงเล็บ x บวก 4 นักเรียนเขียนค้างอย่างนี้ไว้ก่อนนะลูก เนาะ ตัวหลังเครื่องหมายเป็นอะไรบวก 81 เหลือ 9 ทั้งหมดยกกำลัง 2นักเรียนคูณ 6 เข้าไปในวงเล็บลูกกลายเป็น 6x บวก 24 บวก 9 ทั้งหมดกำลัง 2 เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ 6x บวกกับเท่าไหร่ลูก 33 ทั้งหมดกำลัง 2อันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน เดี๋ยวทำไปพร้อมครูก็ได้นะเพื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้น ต่อไปข้อ 6 ลูกถอดรูทตัวหน้าเหลือเป็น 3 คูณกับ 2x ลบ 3 เครื่องหมายตัวกลางเป็นลบ 25 ถอดรูทเหลือ 5 ทั้งหมดกำลัง 2 เพราะฉะนั้นคูณเข้าไปลูกกลายเป็น 6x ลบ 339 ลบ 5 ทั้งหมดกำลัง 2 เพราะฉะนั้นตอบเลยกลายเป็นเท่าไหร่ลูก 6x ลบ 14 ทั้งหมดกำลัง 2 โอเคไหม อ่ะต่อไป ข้อที่ 7 ข้อ 7 ตัวหน้าถอดรูทมากลายเป็น 2x บวก 3y ตัวหลังสุด 16 ถอดรูทเหลือ 4 เพราะฉะนั้นคำตอบไม่สามารถบวกกันได้แล้วก็ตอบแบบนี้ได้เลยลูกเป็น 2x บวก 3y บวก 4กำลัง 2ต่อไปข้อ 8 ถอดรูทตัวหน้าเหลือ 10 คูณ x ลบ y ตัวหลังเครื่องหมายลบใส่ตามตัวกลางเลยนะตัวหน้านี้ ข้างหลังเลข 1 ถอดรูทเหลือ 1นะครับเพราะฉะนั้นคูณเข้าไปในวงเล็บเลยกลายเป็น 10x ลบ 10y ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2ต่อไปข้อ 10 ข้อ 9 ลูก 16x กำลัง 2 ถอดรูทเหลือ 4x เนาะบวกกับ x ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 2เพราะนั้นเปิดวงเล็บเลยลูกกลายเป็น 4x บวก x ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 5x ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 2ต่อไปข้อ 10 นักเรียนสังเกตข้อนี้ดีๆนะ ข้างหน้าถอดรูทเหลืออะไรลูก 7x กำลัง 2 เครื่องหมายตัวกลางเป็นลบ ตัวหลังสุดก็คือ x ลบ 1 โอเค เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น 7x ลบ x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2ครูเคยบอกไว้แล้วถ้าหน้าวงเล็บติดลบเครื่องหมายข้างในต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นตอนนี้เปิดวงเล็บกลายมาเป็น ลบ x บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายข้อนี้จะกลายเป็น 6x บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 โอเค มาดูที่เหลือต่อ ด้วยความรวดเร็วเลยนะข้อ 11 ตัวหน้าเหลือ x บวก 5 ข้างหลัง 36x กำลัง 2 ทะลุเหลือ 6x เพราะฉะนั้น ทั้งหมดกำลัง 2 เปิดวงเล็บบวกกันเลย x บวก 6x เป็น 7x บวก 5 ทั้งหมดกำลัง 2ต่อไปข้อ 12 ลูก ตัวแรกถอดรูทเหลือ x บวก 2เครื่องหมายลบตัวหลัง 25x กำลัง 2 ถอดรูทเหลือ 5x เพราะฉะนั้น คำตอบเลยลูก x ลบ 5x ก็คือเหลือลบ 4x บวก 2 ทั้งหมดกำลัง 2โอเคต่อไปข้อ 13 ตัวหน้าได้เป็น x บวก 1 บวกเครื่องหมายตัวกลาง 36 เหลือ 6 ลูก เพราะฉะนั้นบวกกันให้เสร็จให้เรียบร้อยเหลือ x บวก 7 ทั้งหมดกำลัง 2 ใครที่ทำการบ้านไม่ใช่ใครที่ทำแบบทดสอบข้อ 9 ข้อ 10 ผิดแสดงว่าไม่ได้ทำแบบฝึกหัดตัวนี้นะลูกเพราะนั้นต้องกลับมาทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ดูคลิปแป๊บเดียวไม่ได้เหนือบากกว่าแรงนักเรียนเลยนะลูกเพราะฉะนั้นพยายามดูหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้ถอดเหลือ 4x บวก 3x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้น 4x บวก 3x เป็น 7x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปข้อ 15ตัวหน้าถอดเหลือ 3x ลบ1เครื่องหมายตัวกลางเป็นบวก ข้างหลังเหลือ 10x ทั้งหมดกำลัง2เพราะฉะนั้น 3x บวก 10x เป็น 13x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปข้อ 16ตัวหน้าเหลือ x บวก7ตัวหลังเป็น 6x เพราะฉะนั้นทั้งหมดยกกำลัง2เอา 6x บวก x กลายเป็น 7x บวก7ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปข้อ 17ลูกตัวหน้าเป็น x ลบ5เครื่องหมายลบ64ถอดรูทเหลือ8เพราะฉะนั้นทำให้เสร็จเรียบร้อยกลายเป็น x ลบ13ทั้งหมดกำลัง2 49x กำลัง2ถอดรูทเหลือ 7x บวกตัวหลังคือ x ลบ2เพราะฉะนั้นบวกกันให้เป็นผลสำเร็จ 7x บวก x เป็น 8x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปข้อ 19ตัวหน้าเป็น 5x บวก4ลบตัวหลัง169คือ13เพราะฉะนั้นลบกันให้เสร็จเรียบร้อยกลายเป็น 5x ลบ9ทั้งหมดกำลัง2ข้อ 20 3x ลบ5ลบด้วย9ทั้งหมดกำลัง2เพราะนั้นได้เป็น 3x ลบ14ทั้งหมดกำลัง2อีก4ข้อ ดูพร้อมกันเลยอันนี้อาจจะมีความ เพิ่มขึ้นมาให้เราสับสนนิดนึงตัวหน้าถอดรูทลูกเหลือเป็น3คูณกับ 2x บวก1เครื่องหมายตัวกลางเป็นลบ 25x กำลัง2เหลือ 5x ทั้งหมดกำลัง2อ้าวคูณ3เข้าไปในวงเล็บก่อนลูกกลายเป็น 6x บวก3ลบ 5x ทั้งหมดกำลัง2เพราะฉะนั้นข้อนี้ 6x ลบ 5x เหลือ x เดียวบวก3ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปข้อ 22ถอดรูทตัวแรกเป็น5คูณกับ x ลบ9นะครับเครื่องหมายตรงกลางเป็นลบ บวก49x กำลัง2เป็น 7x ทั้งหมด ยกกำลัง2เพราะนั้นเอา5คูณเข้าไปเป็น 5x ลบ40 45ลบ 7x ทั้งหมดกำลัง2 5x ลบ 7x เหลือลบ 2x ลบ45ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปข้อ 23ถอดรูทตัวแรกเป็น6คูณกับ x ลบ3เครื่องหมายตัวกลางเป็นบวก 81x กำลัง2เป็น 9x ทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้น คูณ6เข้าไปลูกกลายเป็น 6x ลบ 18 บวก 9x ทั้งหมดกำลังสอง 6 บวก 9 เป็น 15x ลบ 18 ทั้งหมดกำลังสอง ต่อไปข้อ 24 ตัวแรกถอดมาเป็น 10 คูณกับ x บวก 4 เครื่องหมายตัวกลางเป็นบวก ข้างหลัง 9x เหลือ 3x ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณ 10 เข้าไปลูกเป็น 10x บวก 40 บวก 3x ทั้งหมดกำลังสอง ได้ออกมาเป็น 13x บวก 40 ทั้งหมดกำลังสอง ครูเฉลยให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เคลียร์มาให้เสร็จเนาะ เปิดเทอมถ้าเราได้เจอกันปุ๊บ ครูสามารถตรวจงานตรงนี้ได้เลย เพราะว่าถือว่าครูเฉลยให้เสร็จให้เรียบร้อยหมดแล้ว เรื่องถัดไปที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของผลต่างกำลังสอง แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยว หลังจากคลิปครูเสร็จปุ๊บ ให้ดูคลิปของครูต้อยต่อนะครับ ของครูต้อยจะเป็นการทำเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกัน แต่ว่าเราจะ มาดูว่าถ้าเกิดว่า เราจะเพิ่มพจน์กลาง หรือว่าเราจะหาพจน์ท้ายจากกำลังสองสมบูรณ์ จะทำด้วยวิธีแบบไหน เพราะนั้นดูวิธีของครูต้อยเสร็จแล้ว ให้กลับมาดูที่คลิปครู นะ จะมีการบ้านทั้งหมด ข้อ 2 ถึงข้อ 4 ตรงนี้ให้ทำลงในสมุด เดี๋ยวครูจะเปิดให้ทีละข้อชัดๆนะครับ นี่โจทย์ของข้อ 2 นักเรียนก็พอสโจทย์ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ แต่ว่าเราจะเพิ่มพจน์ท้ายมา ว่าพจน์ท้ายเนี่ยมันควรจะเป็นตัวอะไรเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ครูต้อยสอนอีกทีหนึ่งไปดูคลิปครูต้อย ต่อไปข้อที่3อันนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกัน แต่ตัวนี้เราจะหาพจน์กลางกับพจน์ท้ายผสมกันเลยว่าพจน์กลางกับพจน์ท้ายเนี่ยจะออกมาคำตอบเป็นอะไร นะครับ แล้วก็ข้อ4ลูกจะเป็นการเติมพจน์ท้ายโดยที่เราจะใส่รูปของกำลังสองสมบูรณ์ข้างหลังไว้ด้วยนะครับ ว่าลดรูปมาได้เป็นอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้เนาะทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งละกัน หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปก็ต้อยแล้วก็ลองทำลงในสมุดทั้งห้อง1และห้อง2นะครับแล้วเดี๋ยว คาบหน้าเราน่าจะเจอกันด้วยการสอนสดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคาบหน้าครูจะเอาตัวนี้มาเฉลยให้นักเรียนนะครับแล้วก็วันศุกร์นี้ครูก็จะสอบเก็บคะแนนเรื่องนี้นะลูกให้นักเรียนเติมพจน์ท้ายหรือพจน์กลางเข้าไปในคำตอบ เพราะฉะนั้นวันนี้มีแค่นี้นะครับอย่าลืมกลับไปทำการบ้านให้เรียบร้อย นะครับข้อ2ถึงข้อ4ทำลงใน สมุด งั้นวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ